นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปารมัตถาทัสสีนังศีลาธิคุณปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยมผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย สถานีชาวศิวิไลวันนี้ก็มาพบกับท่านทั้งหลายเป็น มังคลัตถทีปนี ตอนที่ ยี่สิบสี่ ก็ไม่ได้ นำมาให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันนาน เป็นครึ่งเดือนเลยเพราะว่า พยายามอัดหลายครั้ง ปรากฏว่าผิดพลาดนะไม่สามารถจะเอาออกมาได้ นะ หลายครั้งเลย มันยาว นะพยายามให้จบ แต่ก็มาดูแล้วเอ๊ะ ควรจะประมาณ ไม่ต้องยาวมาก ฟังสบายๆดีกว่า เพราะเราฟังทางโทรศัพท์นะบางที แค่สิบนาทีสิบห้านาทีก็ใช้ได้แล้ว นะวันนี้ก็มา ต่อ จากที่ผ่านมา มังคลัตถทีปนีนี่เป็น คัมภีร์ที่แสดงอรรถะของมงคล ที่พระสิริมังคลาจารย์ท่านรจนาไว้เมื่อห้าร้อยปีที่แล้ว ก็คือปีพุทธศักราชสองพัน หกสิบเจ็ด นะช่วยให้เราได้เข้าใจ นะโดยท่านเอาข้อความใน อรรถกถาฎีกามาอธิบาย แล้วเอาพระไตรปิฎกมาอธิบายด้วยนะ นะแล้วก็ทั้ง เกี่ยวกับ เกจิวาทะ แล้วก็อัตโนมตินะความเห็นต่างๆ นี่เป็นการศึกษานะ ซึ่งถ้าเราได้ ภาษาบาลีเนี่ยจะดีมาก นะการศึกษา แต่ก็ยากนะเพราะว่า มันไม่ใช่ภาษาที่ จะเรียนได้ง่ายๆนะแล้วแต่บุญด้วย เอาละ วันนี้ก็มาต่อนะ เอทะจะทัศนานุตริยันติ อุตาริตรัสสะสัตถุโน รูปาทัศนมัตตังนาทิเปตัง อาตโคตัสสะรูปทัศนมุขเขนะอาเวจจับปาสาเทนะ พุทธคุณเน โอคาเหตวาทัศนัง เตนาหะอานันทัตเทโรตยาทิง ก็ใน อรรถกถานั้นนะนะ ในข้อความนี้อะเนาะ ที่เป็น เป็นมูลเนี่ยนะทั้งการฟังเป็นมูลการได้เป็นมูลลาภเนาะ สิกขาปริจริยะเนี่ยอนุสติ นี่ คำว่าทัศนานุตตริยัง ไม่ประสงค์เอาแต่เพียงการเห็นรูปของพระศาสดาอันยิ่ง ที่แท้ ประสงค์เอาการเห็น ที่ยังลงไปในพุทธคุณ ด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวโดยมุขแห่งการเห็นรูปพระบรมศาสดานั้น เพราะเหตุนั้น พระอาจารย์จึงกล่าวว่าอานันทัตเถโรเป็นต้นเนี่ยนะ ไม่ใช่เห็นทั่วไป เพราะต้องเห็นแบบ เป็นเหตุให้ เป็นอริยะนะ ก็คือด้วย อย่างลงไปในพุทธคุณด้วยความเลื่อมใสที่ไม่หวั่นไหว เนี่ยนะ โดยมุขคือการเห็นรูป ของพระบรมศาสดานั่นนี่คือความ กำหนดตรงนี้นะ ตัทธะทัตถปโตทัสนัง สัตถุรูปกายโย ตัทธาปยวิเศษโตรูปายตนังเตนะหะจักขุวิญญาเนนะ ทัตทุนติ ในบรรดาอนุตตริยะเหล่านั้น รูปกายของพระบรมศาสดาชื่อว่าทัศนะเพราะ พึงเห็นได้ พึงเห็นได้ด้วยวิญญาณจักษุนะ รูปกายของพระบรมศาสดานะชื่อว่าทัศนะ หมายถึงรูปายตนะนะโดยไม่แตกต่าง แม้ในนั้นนะก็ ไม่แตกต่างเลยนะก็คือรูปายตนะในสีต่างๆในที่เป็น รูปกายของพระบรมศาสดา เพราะเหตุนั้นพระอาจารย์จึงกล่าวว่า เพื่อเห็นด้วยจักขุวิญญาณ เนี่ยนะ ความละเอียด นะที่ว่าทัศนะเนี่ยคือ รูปนั่นเอง นะรูปที่ จักขุวิญญาณจะไปเห็นนะ นัตถิอิโตอุตรันติอนุตตรังตเทวะอนุตตริยังทัศนัญจะ ตังอนุตตริยัญจาติ ทัศนานุตตริยัง การเห็นที่ยิ่งไปกว่านี้ไม่มี นะสิ่งที่ควรเห็นนะยิ่งไปกว่านี้ไม่มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรเห็นนี้ชื่อว่าอนุตตร ทัศนะนั่นแหละเป็นอนุตตริยะ ทัศนะนั้นด้วยเป็นอนุตตริยะด้วยเพราะฉะนั้นชื่อว่าทัศนานุตตริยะสิ่งที่ควรเห็นเป็น สภาวะยอดเยี่ยม เสเสสุปิเอเสวนโย แม้ใน อนุตตริยะทั้งหลายที่เหลือก็มีนัยยะนั้นเหมือนกัน อายันตุวิเซโซ ต่อไปนี้นะเป็นความแตกต่างกัน สุยติติสวนังสัตุวจนัง สิ่งที่บุคคลฟัง ชื่อว่าสวนะนะหมายถึงพระดำรัสของพระบรมศาสดานั่นเองนะต้องก็ต้องฟังด้วยจิตเลื่อมใส อย่างลงไปด้วยศรัทธาที่ไม่หวั่นไหวนะ ลัพพตีติลาโภสัทธริศรัทธา สิ่งที่คุณได้นั่นแหละชื่อว่า ลาโภ หมายถึงลาภนะหมายถึงศรัทธาในพระบรมศาสดาคือได้ศรัทธา สิกขิตัพพโตสิกขา ศีสมาศีละสมาธิปัญญา ศีลสมาธิและปัญญาชื่อว่าสิกขาเพราะ ควรศึกษา พึงศึกษา ปาริจารณังปาริจริยาอุปัฏฐานัง การบำรุงชื่อว่าปาริจริยาคืออุปถักนะการอุปถัก อนุสารนังอนุสติสัตถุ คุณานุสารนัง การระลึกถึงชื่อว่าอนุสติก็คือการระลึกถึงคุณของพระบรมศาสดาคุณของพระบรมศาสดา อิธัมปิติบุเพวุตโต นิพพิเสสตาวุตตัง คำว่าอิธัมปิ ท่านกล่าวแล้ว เพราะความไม่แตกต่างโดย นะจากคำที่กล่าวไว้แต่ก่อนนะเหมือนกัน จะต่างกันเฉพาะเนี่ยความหมายอันเดียวเนี่ยนะก็คือ ทัศนังสวนัง ลาโภนะอย่างเงี้ยนะ สิกขา ปริจริยาแล้วก็ อนุสติ สัตถุทัศนันติ อานันทเถโรวิยะ ภาษาทพัตติเมตตาบุพกังสัตถุทัศนัง ลพิตวา คำว่าสัตถุทัศนังนะได้นะเห็นพระบรมศาสดาคือได้การเห็นพระบรมศาสดาอันมี ความเลื่อมใสความภักดีและความเมตตาเป็นเบื้องหน้าเหมือนกับพระอานนท์ นะได้มองดูได้รูปกายนะเรามองด้วยจักขุวิญญาณที่ เกิดกับศรัทธา สิกขาตยันติ บุพภาคสิกขาตยังสิกขิตวา คำว่าสิกขาตยังก็คือศึกษา สิกขาสามอันเป็นส่วนเบื้องต้น ตังทัศนันติ ทัศนมุเขนะปวัตตังวิปัสสนังวัฏฐิตวาคำว่าตังทัศนังก็คือ เจริญวิปัสสนาอันเป็นไปโดยมุขแห่งทัศนะ นะโดยการเห็นรูปมาแล้วก็ยกขึ้นสู่วิปัสสนา นะโดยเป็นฌานนะเกิดปิติ เกิดสุขขึ้นมาในขณะนั้นก็ พิจารณาตัวสมาธินะหรือตัวสุข นะยกขึ้นสู่วิปัสสนา ทัศนมุเขนะอายาวะอนุโลมมัญญานัง วิปัสสนาวารังวัฏเทตวาตะทนันตรังอัตถมกะภูมิง โอกมันโตหิทัศนังลภิตวามัคคังปาเปตินามะ ด้วยว่า พระอานนทเถระ เจริญวิ วาระแห่งวิปัสสนา จนถึงอนุโลมญาณโดยมุขแห่งทัศนะ อย่างลงสู่ภูมิที่แปด ต่อจากนั้น ชื่อว่าได้ทัศนะแล้วให้ย่อม แล้วย่อมให้บรรลุถึงมรรคตอิโตปารังปวัตตทัศนังทัศนะเมวะนามะ ทัศนะ ที่เป็นไปแล้วอื่นจากนั้นเป็นแต่เพียงทัศนะนั้นเท่านั้นไม่ใช่เป็นต้นมูลนะ คือการทัศนะเป็นมูลคือเห็นแล้วก็เป็นเหตุให้บรรลุธรรม นะ เห็นแล้วก็เป็นเหตุให้บรรลุธรรม นะ มูลทัศนังสัจจะทัศนันทัศนสาปิ การณภาวโต ทัศนานุตตริยังนามะ ทัศนะที่เป็นมูล ชื่อว่าทัศนานุตตริยะ เพราะความเป็นเหตุแม้ของการเห็นสัจจะนะ ด้วยศรัทธาไงเนี่ยโยนิโสมนสิการเกิดขึ้นเนี่ย ทำให้เกิดมรรคผลเกิดขึ้นเลย เอสะนะโย เสสานุตตริยันนะเสสานุตตริเยสุปิ นัยยะนี้นะแม้ในอนุตตริยะ ที่เหลือ อิติปิโสภควาติอาดินาพุทธานุสติวาเสนะ อนุสติชานังอุปัตเตตวาตังปทัฏฐานัง กัตตวาวิปัสสนัง วัฏเทนโตอนุสติง วัฏเทตวาติวุตโตติ สติกายะอังคุตระ วันนานายะนโย พระอานนท์ ให้อนุสติญาณเกิดขึ้นเกี่ยวกับอนุเกี่ยวกับพุทธสตินะเกี่ยวกับพุทธานุสติเป็นต้นว่าอิติปิโสภควาเป็นต้นแล้ว กระทำ อนุสติฌานนั้นนะให้เป็นบาท แล้วก็เจริญวิปัสสนา ท่านกล่าวว่าเจริญอนุสติ นะนี่นะก็คือให้เกิดอนุสติฌาน อนุสติฌานเนี่ยเป็นอุปจาระนะ ยังไม่ ยังไม่เป็นอัปปนานะเป็นฉิดเฉียด นี่นัยยะแห่งการ อธิบายอังคุตรนิกายเอกนิบาตนะพร้อมทั้งฎีกานะที่อธิบายมาเนี่ย สาวัตถิยังเกเรโกวักกลินามะพรหมโนปฏิวัสติ ได้ยินว่า ในเมืองสาวัตถีมีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าวักกลิอาศัยอยู่นะ พราหมณ์คนนะพราหมณ์ชื่อว่าวักกลินะคนหนึ่งอาศัยอยู่ในเมืองสาวัตถีนะสาวัตถีนะ โสเอกทิวสังสาวัตถิยังบินดายะจรันตังสัทธารังทิสวาสัตถุรูปทัสเนนะ อาติโตสัทธาราสัตถิงเยวะเชตวนังคันตวาสัตถุเทสนังสุตตวา สัทธังปฏิลภิตวาเอวาหังนิจจังสัทธารังทัตทุงลภิสามีติสัตถุสันติเกบัพชิตวา อาหาระบุญชนะกาลโตอัญญสมิงกาเลยัตถะทัตตวา สัทธารังปัสสติ ตัถะทิโตสัจชายะ กัมมฐานะ กัมมัฏฐานะมนสิการาดีนิ วัฏเทตวาเนฉัดเดตวา สัทธารังโอโลเกนโตวิหาสิ ว่าหนึ่ง พราหมณ์ภักกลินั้น เห็นพระบรมศาสดาเที่ยวไปเพื่อบิณฑบาตในเมืองสาวัตถี ก็มาอิ่ม ด้วยการเห็นรูปของพระบรมศาสดา จึงไปยังพระเชตวันกับด้วยพระบรมศาสดานั่นเอง ฟังเทศนาของพระบรมศาสดาได้ศรัทธา คิดว่า เราจะได้เพื่อเห็นพระบรมศาสดาเป็นประจำอย่างนี้นั่นแหละ จึงบวชแล้วในสำนักของพระบรมศาสดา ในการอื่นแต่การฉันอาหารนี่ ก็จะ ไปยืนอยู่ในที่ที่เห็น น่ะยืนตรงไหนเนี่ยเห็นพระบรมศาสดาได้ก็ยืนตรงนั้นแหละ ทอดทิ้งการสาธยายและการมนสิการกรรมฐานเป็นต้น อยู่ มองดูพระบรมศาสดา อยู่แบบมองดูอย่างเดียวนะ คอยคอยคอยจะมองนะ ไม่อิ่ม สถาตัสสะญาณปริปากังอาคาเมนโตจิรังกาลัง กันจิอาวัตวา ตัสมิงปริปักกัญญาเน กินเตวกลิ อิมินาปูติกาเยนะทิเถนะโยโขวกลิธัมมังปัสสติ โสมังปัสสติโยมังปัสสติโสธัมมังปัสสติ ธัมมังหิวกลิปัสสันโตมังปัสสติมังปัสสันโตธัมมังปัสสติติวัตวา อุปกัตถายะวัตสุปนายิกายะราชขังกันตวาวัตสุปนายิกาทิวเส อเวหิวักกลิ วักกลิติตัง บนาเมสิ พระบรมศาสดาเมื่อทรงรอคอยความแก่รอบแห่งญาณของ ท่านพระวักกลินั้น จึงไม่ตรัสอะไรอะไรตลอดกาลยาวนาน เมื่อยาเมื่อท่านพระวักกลินั้นมีญาณแก่รอบแล้ว ทรงตรัส ว่าวักกลิ นะดูก่อนวักกลิ ประโยชน์อะไรของเธอด้วยการ นะประโยชน์อะไรของเธอด้วยกายเน่านี้ที่เธอมองดู วักกลิ บุคคลใดแลเห็นธรรมบุคคลนั้นเห็นเราบุคคลใดเห็นเราบุคคลนั้นเห็นธรรม ดูก่อนวักกลิ ก็เมื่อเธอเห็นธรรมก็จะเห็นเราเมื่อเธอเห็นเราก็จะเห็นธรรม เมื่อเวลาเข้าพรรษาใกล้เข้ามาถึง เสด็จไปยังพระนครราชคฤห์ ทรงขับไล่พระวักกลินั้นว่าวักกลิ จงไปนะในวันเข้าพรรษานะไล่พระวักกลิ โสธาตุงอาสักโกนโตกิงไมหังชีวิเตนะโยหังสัทธารังทันทุงนาลาภิสันติ บัพพะตะโต อัตตานางเปเตตุงคิจกูตังอภิ รุหิ พระวักกลินั้นเมื่อไม่อาจเพื่อดำรงอยู่ได้ ก็คิดว่าประโยชน์อะไรด้วยชีวิตของเรา ที่ไม่ได้เห็นพระบรมที่จักไม่ได้เห็นพระบรมศาสดา จึงขึ้นยังเขาคิชกูฏเพื่อทำตัวเองให้ตกจากภูเขา สถาตมทังยตวาอายังเมสันติกาอัจจาสังอาลาพันโต มาคาปาโลปานิสยังนาสยาติเวลุวะเนนิสินโนวะ โอภาสังมุจิตวาอัตตานังทัสเสตวา ตัสสะปะลวะปีติงอุปาเดนโตธัมมะปาทัสสะภิกขุวะเคอิมังคาธมหะ ปาโมชะพะโลภิกขุปาสันโนพุทธศาสเนอาทิคัจเชปดังสันตังสังขารูปสมังสุขันติ พระบรมศาสดาทรงทราบ อัตถะนั้นแล้ว ทรงดำริว่า วักกะลินี้ เมื่อไม่ได้การ สบายใจจากสำนักของเราจะพึงให้ อุปนิสัยแห่งมรรคและผลพินาศ ทรงประทับนั่งอยู่ที่พระเวฬุวันนั่นเอง ทรงเปล่งพระโอภาสมาแสดงพระองค์ ให้นะเมื่อจะทรงให้ปิติปราโมทย์อันเพื่อจะเมื่อจะทรงให้ปิติอันมีกำลังเกิดแก่วักกะลินั้น จึงตรัสคาถานี้ในภิกขุวะธรรมภิกขุวัคธรรมบทว่า ภิกษุผู้มากไปด้วยความปราโมทย์เลื่อมใสในพุทธศาสนาพึงบรรลุบทอันสงบ เป็นสุขอันเข้าสงบสังขารทั้งหลาย ตถาปาโมชะพหุโลติปกติยาปิปาโมชะพหุโล บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าปาโมชะพหุโลหมายความว่า พระภิกษุผู้มากไปด้วยความปราโมทย์แม้ตามปกติ ปาสันโนติ ปาซาทางโรเปนโตคำว่าปาสันโนก็คือปลูกศรัทธา อาทิกัจเชปดังสั้นตันติ นิพพานสังฆาตัง สันตโกธาสั่งอธิคัจฉยะ บาพระคาถาว่าอธิกัจเชปดังสันตังหมายความว่าพึงบรรลุส่วนแห่งความสงบกล่าวคือนิพพาน สังขารูปสมังสุขันติสัพพสังขารานังวูปสมะภูตังปรมะสุขัง บาพระคาถาว่าสังขารูปสมังสุขังหมายความว่าความสุขอันยอดเยี่ยมซึ่งเป็นความสงบสังขารทั้งปวง อีทันจัปนวัตวาหัตทังภาษาเรตวาเอหิวักกลิมาพายีติอหะ พระผู้มีพระภาคเจ้า นะก็แลพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นตรัสอย่างนี้แล้วก็ทรงเหยียดพระหัตถ์ไปตรัสว่า วักกะลิเอ้ยมา อย่ากลัวแล้ว โสสัทธาเมทิโตเอหิติวจนัมปิลัทธันติ พละ พลวัป นะพระละวัปปิติงอุปาเทตวากูโตคัจฉามิติอัตโนคมนะภาวัง อาชานิตวาวะสันตุสัมมุขา อากาเส ปัก ขั้นทันโตปาตมะปาเทนะ ปัปพเตทิโตเยวะ สัทธาราวุตตะคาทังอาวัตเชนโตอากาเสเยวะปีติงวิคัมเพตวาสห ปาติสัมพิทาหิอารตังปัตตวาสัทธารังวันธมาโนโอตริ พระบรมศาสดา พระวักกลินั้นนะ ให้เกิดปิติอันมีกำลังว่าเราอันพระบรมศาสดาเห็นแล้วแม้คำว่าเธอจงมาเราก็ได้แล้ว ไม่ให้รู้ตัวนะไม่รู้นั่นแหละซึ่งความไปของตนว่าเราจะไปทางไหน พลาดในอากาศตรงประพักของพระบรมศาสดา ยืนอยู่บนภูเขาด้วยเท้าข้างเดียวนะข้างเดียวข้างแรกนะยืนอยู่บนภูเขา ใคร่ครวญคาถาที่พระบรมศาสดา ตรัสแล้วคมปีติในอากาศนั่นเอง บรรลุความเป็นพระอรหันต์พร้อมกับปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ไหว้พระบรมศาสดาลงมานะก็เหมือนกระโดดลง เหมือนจะพลาดนะเพราะไม่ได้กำหนด ก็มีปีติเกิดจากการฟังธรรมพิจารณาธรรมก็ เท้าข้างหนึ่งเหยียบข้างแรกเหยียบที่เขาก็หลุดไป ลงไปแล้วก็ บรรลุ นะ ยังฌานให้เกิดขึ้นแล้วบรรลุธรรมนะตรงนั้นเลยนะ ข่มปิติได้แล้วก็บรรลุพระอรหันต์พร้อมกับปฏิสัมภิทาเร็วขนาดไหนนะการบรรลุธรรมเนี่ย นี่คือการบรรลุธรรมนะถ้าเกิดบรรลุนะ มันเร็วอย่างนั้นเลยปุ๊บเลยนะ เอาละนะ ธรรมปทวรรณนาดีสุ วักกลิเถระวัตถุเรื่องพระวักกลิเถระในธรรมบทวรรณนาเป็นต้นจบลงแล้วนะนี่คือ ข้อความเอามาให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันวันนี้นะ ไม่ต้องยาวมากเอาเท่านี้เนาะ บุญกุศลทั้งหมดนะที่ได้กระทำแล้วในวันนี้ขอยกถวายพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์เป็นพุทธบูชาบุญกุศลทั้งหมดที่ได้ยกถวายพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์เป็นพุทธบูชาแล้วนั้น เป็นบุญกุศลที่มีผลมากมีอานิสงส์มากขอแบ่งเป็นส่วนบุญอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่บูรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในหลวงรัชกาลที่เก้า แม่โพธิ์ศพเทวดาประจำธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม บุคคลผู้มีพระคุณทั้งหลายญาติทั้งหลายในทุกๆวงตระกูลทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเทวดาทั้งหลายที่รักษาตัวเทวดาทั้งหลายที่สวยยุเทวดาทั้งหลายที่เป็นเจ้าที่เจ้าทางองค์เทพองค์ธรรม ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายด้วยบุญกุศลนี้นั้นขออาตมาภาพเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาอาตมาภาพและเครือญาติบริวารทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าอย่างประบาทอิติปิโสภควาพรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอให้ทุกท่านนะมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงมีความสุขมีความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นพึงพลันสำเร็จตามมโนรสทุกประการเถิดเอาไว้พบกันใหม่เจริญพร